มันเคยมีมีมีคนหนึ่งมันมีผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละวันนั้นก็พามันไปพนมรุ่งพามันไปพนมรุ่งม,มันก็ไปเล่าขเขามันบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยเนี่ยหน้าบานนั้นเนี่ยเขาเป็นคนแก่นะละลึกชาติได้ออนไดหน้าบ้านนั้นนี่เขาเนคนแก่นะเราก็ไปดูอ้าวทาไมมึงคิดไว้ยังนั้นวะ คือฉันเห็นว่าตัวฉันกําลังแกะในอดีตชาติเมื่อประมาณพันปีฉันเห็นว่าตัวฉันกําลังแกะอันนี้อยู่มันมันมันเป็นหินก้อนใหม่ๆที่ฉันกําลังแกะอยู่เราก็เลยบอกคือมันจะมาในช่วงอารมณ์ชูบ่ีเขาสามารถย้อนไปประมาณพันปีในกำนานของหน้าบันเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็จะมีมันมีมันจะมีเรื่องราวของของเขาเขาเขาเ่าเรื่องเขา เราเจาะพนารายยังพนารายยางพระอะไรเนเี่ยแต่ว่าหน้าบันบางตัวนี่มันไม่ใช่พนารายเขาก็สอดแทกเกี่ยวกับเรื่องตำนานเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเช่อนอย่างสมมติว่ามันก็จะมีรูปภาพอันหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ทํามืออย่างเงี้ยมันก็มียดุซิสคนหนึ่งบุซิสคนหนึ่งเนี่ยมันแย่งมันมันกำลังฉีกฉีกร่างผู้บาดเาจา็บนี่นะ แต่อันนี้เนี่ยทามาแปลเป็นภาษาพราหม์เขาจะเขียนเอาไว้ว่าเขาจะสอดแทรกธรรมะเอาไว้ว่าภาวนาไม่ถึงความซึ้งใจไม่มีจะเลี้ยงกายทั้งทีเดือดร้อนซากศพครูอาจารย์คือเขาอุปมาให้ฟังว่าพิศนาธรรมอันนี้แปลว่ายังไงยังผมมันคนสร้างทำไมผมจะแปลไม่ออก ผมก็แปลแบปว่าภาวนาไม่ถึงลูกศิษยลูกหาเนี่ยมันภาวนาไม่ถึงความซึ้งใจในในในปฏิปทาเนี่ยมันไม่มีจะเลี้ยงกายทั้งทีต้องแย่งซากพบรูอาจารย์ไม่คือมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ยึดเอาครูบาอาจารย์มิจนตายนะ จะต้องเอากระดูกบ้างเอาอาัฐาบริษารไปบ้างไม่งั้นยกครูบาอาจารย์ันแย่งชาติสศศ์ยกคืูบาอา,าจารย์บางองค์นี่เผาไม่ได้นะเฮ้ยเผาไม่อย่าไปเผาคอยค่าจเจ้าร่างกายของครูบาอาจารย์ไปไหว้ตรงนี้เงื่อนคองละไรไปด้วยมันก็เลยเป็นการก่อมันก็เลยเป็นการก่อขมีในในในใ,ในสังคมของสงศ์ แต่อาร่างอย่างนี้ร่างอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแปลปิศาณรรทุกคนที่อังแกะซึ่งมันไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรหรอกแต่ที่มันก็มีอันหนึ่งไอ้ไอ้เขาเรียกว,วา่าฤาษีนั่งเศร้านั่งเศร้าอย่างเงี้ยนั่งเศร้าทีนี้อย่างผมนี่ไปเห็นไในลูกศิษย์มันรัทธาอย่างเงี้ยนี่ผมก็เลยพามันไปดูลครพาปไปดูน้ำพนมรุ่งเนี่ย ผมพามันไปดูก็ะเรียกมันไปถามเลยนี่มึงมาดูที่นี่มาดีแต่ชาเนี่ยน้องพ่อสั่งไอ้พวกคนงานมันแกะเอาไว้ก่อนนั้นเคยเห็นท่านยิ่งใหญ่พอแต่อยู่นานนานไปใจเราสิยิ่งใหญ่กว่าก่อนนั้นเคยเห็นท่านนั้นยิ่งใหญ่แต่พอนานนานไปใจเราซิยิ่งใหญ่กว่านั่นรู้ประมาให้ฟังว่ามันเป็นแปลคำแปลติสนธทัพว่า มา,ราแรกๆเนี่ยโอ้โหรัททาเกือบตายจะยอมตายเพราะครูบาอาจารย์ก่อนนั้นเคยเห็นเรื่องของท่านนั้นยิ่งใหญ่แต่พอแต่อยู่นานๆไปอาจารย์ผมว่าผมจะลาละเด้อไปเลี้ยงครอบครัวและผมว่าผมจะลาออกไปทํางานแหละไปทํางานไปหา้างยนหาทองเทง่านั่นแหละพอแต่อยู่นานๆไปคิดมันเสื่อมใจเราจะยิ่งใหญ่กว่า ภาระของเราซิยิ่งใหญ่กว่าไอ้คำว่าฤาษีนั่งเศร้าอย่างนี้เนี่ยเขาอุปมามาเป็นบุคคลผู้กำลังบำเทนถือสินคตแต่ทีนี้ไอ้ที่ว่านั่งเศร้าแล้วก็กลุมหัวใจนี่นะคือหมายความว่าครอบครัวลูกเมียโทรศัพท์มาบอกว่าจะได้เลิกซึ้ม,มาไราตอนนี้ปัญหาครอบครัวมันยิ่งยากนะ อยากจใจเธอเนี่ยไปช่วยหั่งเงินหาทองหน่อยทีนี้ครูบาอาจารย์ก็เลยถามว่าเฮ้ยผมมึงนั่งเศร้าอะไรล่ะครอบครัวโทรศัพท์มาถามว่าผมจะได้โอกาสซืกออะไรครับหลวงพอ่อที่หลวงพ่อก็เลยพูดไปว่าเออตอนนั้นเนี่ยมึงเคยเห็นศรัทธามึงเนี่ยยิ่งใหญ่แต่พอแต่อยู่อยนานนานๆไปครอบครัวมึงยิ่งใหญ่กว่ามันก็เลยเป็นปริศนาธรรมที่เราเนี่ยอธิบายฟังว่าไอ้รูปหน้าบันอย่างนี้เนี่ย จะบอกว่าข้าเนี่ยเป็นคนเขียนมันขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกไปก็เลยอธิบายความว่าเรื่องเหล่านี้แปลอย่างนี้เรื่องอย่างนี้แปลอย่างนี้ก่อนนั้นเคยเห็นท่านยิ่งใหญ่โอ้โหยกยอปอปันเลยจะช่วยสร้างปภาษาทาให้ตายไปท่านหนึ่งแต่พอแต่นานนานไปใจเราซสยิ่งใหญ่กว่า ฆ่ากันนีวัดเลยไม่อยู่มันแล้วชีวิตนี้ไปดีกว่าภาวนาไม่ถึงความสนใจไม่มีจะเลี้ยงกายทั้งทีต้องแย่งซากศูครูอาจารย์ลูกซิ์ลูกหาทะเลาะก,กันก็เพราะว่าแย่งอาจารย์าารยถ้าไม่แย่งอาจารย์ยึดอาจารย์นี่ไม่มีค่าน้ำค่าไฟนี่เนี <laughs> <laughs> เ่ยเขาก็เลี้ยงสมอยกลาง อันนี้คือเราถอดแบบจากการเขียน <ục S 1> จากหน้าบันนั่นแหละออกมาเพื่อแปลเป็นสิ่งพิษนาอะไรในสูตรเข <คำ S 2> าเขาเขาเขาจะพูดแสงธรรมะไว้ในทุกมุมใช่ใทุกป้อนใช่คือฝักออ<ช>กไปใช่ <c oughs> แต่บางคนก็ดูดดเพียงแค่ความสวยงามก็ดูเพียงว่าลายนี้ สัดสวยบางคนก็ดูเป็นธรรมอย่างที่หลวงพ่อบอกต่างคนต่างมุมมองไม่เหมือนกัน <c oughs> คนก็ดูหานที่โอรานใหญ่โตคนก็ดูว่าอันนี้รู้สึกว่าเหมือนเรามาอยู่มันนม่มานเลยทุกคนแสวงหาไม่ว่ามาแสวงหาขงงความสุขนะแต่ในภาษาพราหมณ์นี่เขาเรียกว่าโคปุระ <c oughs> อันนี้เขาเรียกว่าโคปุระ <c oughs> คำว่าคปุระนี้เนี่ย้ามาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็เรียกว่าค้นหาตัวตนปล่อยวางปล่อยวางเหตุที่เกิดค้นหาตัวตน <c oughs> โคนี่ก็มาจากคําว่าค้นหาปล่อยวางเหตุที่เกิดปล่อยวางละปล่อยวางเหตุที่เกิดคภปุระดูฝังคุณธรรมที่วิใหญ่ แล้วปล่อยวางพร้อมที่จะละเหตุที่เกิดค้นหาตัวตนปลูกฝังคุณธรรม,มยิ่งใหญ่และพร้อมที่จะปล่อยและปล่อยวางเหตุที่เกิดละนี่มาจากคำว่าปล่อยวางาาวาปูนี่มาจากคำว่าปลูกฝังคุณธรรมที่มันเกิดมรรคผลอันยิ่งใหญ่โคนี่มาจากว่าคำว่าค้นหาถ้าเป็นภาษาพราหมณ์เขาจะเขียนอย่างนี้เอง อันนี้คือเราเขาก็เด้เข็ยแบบโคกุร,ระก็คือค้นหาค้นหาอะไรต่างๆเราก็ตามนิสัยของเรานั่นและประตูฝังคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ปล่อยวางเหตุที่เกิดถ้าปล่อยวางตเาถ้าเป็นภาษาพระเกาะคือมรรคผลนิพพานแต่ในาศาสนาพราหมณ์นี่เขาก็เข้าไปสู่อัตมันไปเลยใช่ แต่ที่นี่พระพุทธเจ้ากับพระกับพระศิวะเนี่ยท่านบรรลุธรรมใกล้ๆเคียงกันอย่างของพระพุทธเจ้าเวลาอย่างอย่างเสมออย่างเมื่อก่อนผมเนี่ยคืออยู่กับพระศิวะคือบางเพนคือไม่ใช่บางเพนก็ได้หรอกคือไปเห็นท่านนะพอไปเห็นท่านขึ้นมานี่ท่านก็พูดขึ้นมาว่า แต่เขาไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเดีย,ขง,ออยงของพระศิวะคือยังของพระพุทธของนี่มันจะเรียกพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านนั่งสมาธิใช้ปัญญาพอใช้ปัญญาต่อพิจารณาปล่อยวางทับที่เป็นธรรมจักรธรรมจักรอันนี้เขาเรียกว่าธรรมจักรก็คือเขาเรียกว่าถอนโครงสร้างวะตะัตถุสงสารภพภูมิต่างๆเนี่ยถอนมันให้สิ้นแต่ทีนี้ เขาบอกว่ามันถอนเพราะปัญญามันไม่ใช่ถอนเพราะตะบักแต่ถอนด้วยปัญญาแต่ทีนี้ของพระศิวะเนี่ยในโบราณคำพีเขาขอบว่างเอาไว้อย่างนี้เช่นเดียวกันพระศิวะท่านก็นั่งบำเพ็ญเนี่ยท่านก็นั่งบำเพ็ญพอบำเพ็ญขึ้นมาพับทีนี้ไอ้คำว่างูพันกายนี่เนี่ยงูพันคอเนี่ยมันไม่ได้มีงูอะไรหรอก แต่มันเกิดจากคําว่ามันเหมือนกับไอเ้เขาเรียกว่ามีพันคอนี่ก่อนคือมันมันมันมีแต่อารมณ์วุ่นวายอ่ะแต่อารมณ์นั้นมันเป็นอารมณ์ที่สงบแต่ทีนี้ไอ้ที่ว่าไอ้นี่อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยไอ้ที่ว่ากลมกลมเนี่ยจริงจริงจริงแล้วศีว่าลึงเนี่ยมันเกิดจากองค์ธรรมมันก็คือธรามาจากยีงี้อันเดียวกันแต่ว่าท่านจะนั่งบําเพ็ญ นั่งบำเพ็ญปั๊บทีนี้พอนั่งบำเพ็ญขึ้นมาเนี่ยพอนั่งบำเพ็ญขึ้นมาภาวะที่มันโลกธาตุ้งหมรนะมันมารวมตัวกันเป็นหนึ่งพอมันมารวมตัวกันปับ๊บมันก็เลยเกิดทําให้มีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอัตมันเนี่ยเขาเรียกว่าท่านสําเร็จธรรมเพราะว่าตบะ ไม่ได้สำเร็จด้วยปัญญาก็เลยกลายมาเป็นว่าเป็นตัวแทนก็คือถ้าพระพุทธเจ้าก็ทำมจะแต่ของพระศิวะก็คือศิวลึงแต่ทีนี้คนเราไม่รู้ก็ามาบอกว่าอันนี้คือเขาเรียกว,ว่าัวกระดอของพระศิวะแต่จริงๆมันไม่ใช่ท่านจะพ้นจากอันนี้ละแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องราวว่า ทำไมพระศิวะจึงมีเรื่องราวมากที่ว่าต้องรบก็คนนั่นคนนี้้อใจไม่หลักทีนี้พระศิวะท่านบอกไว้ว่ามันเป็นพระสูตรตองไปต้องไปอย่างนั่นอย่างนี้มันเป็นพระสูร์ทะสููร์ยังไงมันก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีชาดกนะ่ะชาตินั่นชาตินี่ชาตินี่ขึ้นมานั่นและอันเดียวกัน ถ้าในสมัยโบราณก่อนร้อนพรามจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระสูตเป็นชาดกชนิดหนึ่งของพระสิวันเป็นชาดกแต่มันเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นเรื่องจริงของของชาดกแต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าพระสมณะโคโดมในในยุคปัจจุบันเนี่ยพระเวสสันดรสุวรณสามแล้วก็อะไรแหละ ที่ว่าทะเลาะกันนี่เงี้ยมหาชนกหลไรต่างๆนั่นก็เป็นชาดกก็เลยกลายมาเป็นว่ากว่าจะมาเป็นกว่าจะมาเป็นพระศิวะไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็มีเรื่องนั่นเรื่องนี้ขึ้นมาเลยแต่ว่าเขาจะแต่งเรื่องเป็นชาดกเป็นปางเลยเป็นปางหนึ่งอะไรเป็นปางเป็นปางหนึ่งเป็นชาติหนึ่งครั้งคร แต่ว่านนในสมัยก่อนเขาจะมันยัดเอาไว้เลยอย่างนี้แต่พอแตอมาทุกวันนี้พราหมณ์เขาไม่เขาไม่ได้มียานมากถึงขนาดนั้นเขาเรียกว่ายานของพราหมณ์เนี่ยมันไม่มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ยานต้นสังกัดมันเป็นยานที่ล่องลอยมาแล้วอย่างกับพระเราก็คือกันเนี่ยพระเราทุกวันนี้ มันไม่ใช่อยู่ในเอกทัคะข้าจไหมละ่ะฉะนั้นความแม่นยําความแน่นอนต่างๆเนี่ยเวลาเล่าต่างๆมันจะไม่แน่นอนมันไม่เหมือนกับเอกทัคะอันเดียวกันก็เลยพามในสมัยก่อนนี่เขาจะเขียนบรรยัญญติเอาไว้เลยว่าต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าต้นต้นต้นพุทธการต้นพุทธการนี่เ,เขาจะบรรญ,ญัติเอาไวเ้เลยเตะเลย อย่างก็ที่สามโพสีอะไรต่างๆพุทธศาสนาจะยู่ได้เพราะสามโพสีอะไรอย่างเขาจะเขียนเป็นพิษณธรรมเอาไว้ก็เลยมาพอมายุคนี้ขึ้นมาก็เลยมาปแปลแบบพิษๆแปลแบบคนมีมียานแต่ในสมัยโบราณมีแปลปแปลอย่างนี้ไม่ได้นะแปลว่าเป็นมาเป็นคองลับของพระศิวะนี่ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเขียนบัญญัติเอาไว้เลยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้